ก็ไปซื้อหมูฟาร์ม เหมือนฟาร์มเขาไม่เอาไซส์นี้แล้วเขาก็คัดออกแล้วก็ไปซื้อมาเลี้ยงตัวละเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยแล้วก็มาลงทีละสี่สิบห้าสิบทีนี้ ตายเราลงสิบตายห้าลงห้าตายสามอย่างเงี้ยคือมันขาดทุนตลอดอะค่ะ พอกลุ่มมีมีชุมชนเขาจดวิสาหกิจเกี่ยวกับหมูเขาก็เลยแนะนำว่าทำไมไม่ลองเลี้ยงแม่พันธุ์ดูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมันจะลดต้นทุนในการซื้อลูกหมูแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เรากำหนดได้เราจะเน้นคุณภาพคือลูกหมูเราทุกตัวจะต้องมีคุณภาพถ้าออกไปหาลงขุนแล้วเราจะติดตามดูลูกหมูเราทุกคอกที่เอาลูกหมูเราไปเลี้ยงอะค่ะเพราะเรามั่นใจในตัวลูกหมูเราว่าอย่างน้อยสามเดือนครึ่งหมูจะต้องเฉลี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลแน่นอนหนูก็เป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่เข้ามาเป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะแล้วก็จังหวะที่ว่าเราขาดเงินทุนที่ว่าจะมาลงทุนด้วยก็ต้องแบบขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเลยนะคะที่ว่ามีโครงการอย่างนี้เข้ามามีเงินช่วยเหลือแล้วก็มันเป็นกองทุนที่ว่าดอกเบี้ยต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาอยากช่วยเราในส่วนที่ว่าเราเราไม่มีเขาไม่ได้จำกัดว่าคุณอายุแค่นี้คุณไม่สามารถกู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องต้องขอขอบคุณที่ว่าทำให้เราได้มีเงินก้อนนั้นแล้วก็มาถึงในจุดจุดนี้ที่มีแบบกลุ่มที่เข้มแข็งแล้วก็มีหมูที่มีคุณภาพแบบนี้อะค่ะก็ขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะขอบคุณค่ะ